มาทำอะไรกันเอ่ยแล้วเอาขวดเอากระป๋องมาขายค่ะกระกระป๋องเบียร์ขวดเบียร์เขามาขายตรงนี้นะคะไม่ต้องลงไปเองวันนี้บางที่ก็ต้องลงไปใส่เครื่องเองนะคะแต่ที่นี่มีพนักงานมารับด้วยนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าได้กี่บาทวันนี้ yeah, เขียนชื่อเขียนเบอร์โทรค่ะแล้วก็ให้พนักงานไปเอาที่หลังรถของคุณเดนิเอลค่ะอยู่ในลังอยู่ในลังเบียนะคะ <laughs> มีแต่ลังเบียมีลูกยิมใมเนี่ย you famous fifteen dollars twenty there for you I hope I hope you're sending that to all your girlfriends <laughs> เชียร์คัพไม่ไหวข้าวบัวด้วยยิ้ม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  เท่าไหร่10ดอลาออ่าฉ uh, um, um, okay. um, mm ันลืมฮังกอ n นี่รี่สิบไอโนนี่รี่เท่าไหร่ออเก้าแล้วเก้าแล้วอะไรแปดเก้าสิบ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 ห้าสิบห้าเคเก่งมาก เราจะไปห้างอ่าช่วงนี้เป็นช่วง Black Friday นะคะสินค้าจะลดกระหน่ำมากนะคะจะไปดูคายักกันว่ามันาร,ราคาถูกไหม,อมเอาไว้พายเล่นนะคะเดีย๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านเนาะว่ามันลดขนาดไหนเรามากันที่นี่ โอ้โห굿เอฟท์มอร์น o ่งทูยูสบายดีสบายดีนี่รถกระหน่ำอยู่ที่นี่ค่ะ Yes, ซิ for one people

ร้อนมั้คะมาดูที่นอนน,นะเทพ h e a that way comfortable <laughs> 300 each You can get two of these too big Yeah Not too bad Smile Ah, <laughs> <laughs> uh, yeah Smile there. Yeah ได้มาลำ